นะทำให้เสียหน้าเลยพี่ อย่างเงี้ยต้อง
ไม่เป็นไรแม่มันพนมมือแล้วค่ะ
นิสัยอ่ะ
ดูมัน ดูมัน
เขาบอก เล็บเล็บบางไปไม่เข้ากับคนท
เพราะคนทำหน้าหนาเหรอ
ำไม่ คือเล็บเล่มมันไม่ได้ขนาดตัวที่ปรึกษาร่วม
ขนาดตัว
หนาไม่พอ
เติมด้วยชาบู อุ้ยทำไมกล้องเห็นหมดเลยอ่ะ
เปิดไมค์แดงเปิดเปิดสวิตช์ไม่ไม่อันนั้นเปิดแล้ว เปิดไมค์นี้
โอเคค่ะพี่นักศึกษาเข้ามาแล้วค่ะ
โอเค
เรียนเชิญค่ะ
ครับ อืมชนะบุญศรีครับ
ครับอาจารย์
ครับครับก็วันนี้ อ่าก็ ยินดีด้วยนะผลการสอบก็คือกรรมการมีมติเอกฉันท์ให้ผลการสอบของชนะบุญศรีนะครับอยู่ระดับ Excellent ครับแต่มีเงื่อนไขว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีเงื่อนไข
เต็ม
แต่
งานภาพรวมดีนะครับสะอาดเรียบร้อยไม่มีผิดเนาะไปเติมนิดเดียวก็ถือว่าอยู่ในขั้น Excellent ครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
เมื่อกี้ เมื่อกี้ฟังทันไหมเขามีเงื่อนไขอะไร
กรรมการ
เงื่อนไขว่าอะไร
ไม่ไม่ทันได้ฟัง
ไม่ทันได้ฟังเนื่องจากว่ากองกองเชียร์เยอะมากพี่ในห้อง คือเป็นตัวจี๊ดของห้องเลย ก็ได้ excellent แบบมีเงื่อนไขนะคะ ก็คือต้องไปเพิ่มเนื้องานในบทที่สองเพิ่มขึ้นเนาะโอเคค่ะ
ครับ
อ่ะยินดีด้วยครับยินดี
ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็พอดีคณบดีขึ้นมานะคะ ก็ในนามของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ คุณชนะบุญศรีนะคะ ที่ได้เป็นว่าที่มหาบัณฑิตทางด้านการบริหารการศึกษานะคะ ก็ขอให้นำความรู้นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้เนี่ยไปใช้ในการพัฒนาตนเอง แล้วก็พัฒนาการศึกษานะคะของท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานต่อไปค่ะยินดีด้วยนะคะ
โดนระยะกับหัวใจ โดนระยะกับหัวใจ
ส่วนผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ มันจะมีคำกล่าวคำหนึ่งบอกว่า ถ้าเรามีเพื่อนร่วมทางที่ดี มีกาลาสีที่รู้ทางนะครับ แล้วก็มีกัปตันที่ชำนาญทางจะทำให้เราไปสู่
สุคติ
จุดหมาย
ยังไม่สุคติ
จุดหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างราบรื่นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ชูชาตินะครับ คุณป่านะครับที่เชื่อมั่นหรือมองเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะประกาศ ประกาศชื่อออกมาผมก็ไม่เข้าใจว่าประกาศมาต้องทำอะไรต่อต้องทำไหม นะครับ แต่ก็ คอยสอบถามนะครับ แล้วก็คอยเตือนกระตุ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ท่านที่สองนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ อาจารย์สัญชัยนะครับ ที่คอยเสริมแรงทางลบอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือกระตุ้นนะครับ เพราะว่าจับถือว่าจับทางกันถูกนะครับ ถ้าพูดดีๆอาจจะไม่เสร็จนะครับ ก็ได้สำเร็จในวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านมากๆนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ให้ความกรุณาตรวจ ไอ โอ ซี นะครับ ก็จะมีอาจารย์เฉลิมชัย อาจารย์ธัญนันท์นะครับ อาจารย์ภูวดลนะครับ แม่ป๊อปนะครับ กับแม่ป๊อปนี่ต้องมีคำพูดที่ว่าทำเลยขึ้นสอบเลย พ่อเธอเก่งอยู่แล้วนะครับ ยังไงตัวเลขก็ไม่ผิดนะครับ วันนี้ก็ไม่ผิดจริงๆ
ไหลเชียวตอนแรก
นะครับ ก็มั่นใจขึ้นนะครับ ก็ทำให้ไวขึ้นนะครับ จากแล้วก็อาจารย์ปณิดานะครับ
แต่มันส่งบินมาว่าผิด
อันนี้ต้องขอบคุณเช่นกันนะครับ ใจแลกใจนะครับ ก็ได้มานะครับ ขอบคุณเขตหนึ่งเขตสองนะครับ ขอบคุณพี่ปุ๋ยนะครับก็
เธอขอบเธอกำลังขอบคุณสปอนเซอร์
สปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์ถ้าไม่ขอบคุณเนี่ย ก็คือบอกว่าทุกคนเลยนะครับ มี มีส่วนร่วม ถ้าไม่งั้นน่ะ ไม่สุดอยากทำนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ
อยาก
ทุกคนขอส่องด้วย แล้วก็มาในวันนี้นะครับที่ให้กำลังใจสุดท้ายก็ขอบคุณท่านประธานนะครับ
ขอบคุณประธานเลย
คำพูดท่านประธานก็คือ ห้าบทเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของมหาบัณฑิตเท่านั้น มันเป็นส่วนที่เราสามารถเติมเต็มได้ ถ้าเรารอเป๊ะ รอให้ไม่ผิดเลยเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สอบนะครับ ก็คำนี้ที่เข้ามาดูนะครับ ก็เลยทำให้สามารถทำวันนี้ได้นะครับ ก็ขอบคุณท่านประธานและคณะกรรมการทุกคนครับ
อาจจะไม่ได้สอบ
ขอบคุณครับ
อันนี้เชื่อ
เออขอบคุณ